พามาดูวิธีการเดินทางจาก MRT ไปหน้าร้านสุขทวีกัน ให้ลูกค้าลงป้ายศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และเดินออกประตูสี่หลังจากลูกค้าเดินออกประตูสี่ให้เลี้ยวซ้าย และเดินตรงไปสู่ห้างเดอะสตรีทรัชดา นี่เลยถึงเดอะสตรีทรัชดาแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูหน้าร้านกัน ร้านของเราอยู่ที่ชั้นหนึ่ง เดินเข้ามาจากประตูจะเจอ reception อยู่ทางด้านขวา และให้เดินตรงไปอีกแค่นิดเดียวประมาณ ห้าสิบ เมตร และเลี้ยวขวา และให้เดินตรงยาวไปเลย ก็จะเจอกับร้านนี้เลย ร้านสเวนเซ่นอยู่ทางขวามือของเรา และตรงต่อไปอีกนิดนึง ให้เลี้ยวทางด้านซ้ายมือ จะเจอกับร้านโมชิโมชิ หลังจากเจอร้านโมชิโมชิแล้ว ให้เลี้ยวขวามือเลย และเดินตรงต่อไปอีกนิดเดียว และให้เลี้ยวทางซ้ายมือ และจะเจอคลินิกพฤกษาอยู่ข้างร้านเราเลย ร้านสง่าสุวรรณสาขาเดอะสตรีทรัชดา และร้านสุขทวี